ดึงฮักก็ค่อยดึงเยอะๆบ่แม่นสิดึงพวดได้มันขาดน้ำเจ็บเอาน้ำหัวมันก็พูไปน้ำมันน้ำบ่ทันเต็มค่าคันเด้น้ำน้ำไปเด้
สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนสบายดีตอนเช้าพี่น้อง
น่ะน้ำบ่ทันได้ฮอดลูกเอ้ยดึงบ่ได้จ้ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสาววันเด้อเนาะ
แน่นอนทางนี้
มื้อนี้พาเข้าสวนจ้ามาถอนบักถั่วดินพี่น้องหรือว่าถั่วลิสงเนาะของอีแม่ นี่
สบายดีพี่น้องผู้ไปท่านผู้คนแนะนำบ่ทันได้ฮอดมันยัง
ตอนนี้กำลังปล่อยน้ำเข้าเนาะดินมันเป็นดินแหนนที่เฮาขุดมื้อก่อนนะเห็นบ่พี่น้องมื้อเฮาขุดมื้อทำอีดนะ
อุ่นก็แบบล่างครอบเลยพี่น้องเอ้ย
ดินแบบเต้งเต้งเต้งเลย
เอ้ยมันคือดินอยากแทง
แล้วอีแม่เราก็เลยว่า
ดินหิน
เดี๋ยวเอาน้ำเข้าเนาะแล้วเฮาก็จังลกเอาคือลกกานี่เพิ่นว่า มันก็สิขึ้นคู่อันขาดก็บ่หลายเนาะนี่มื้อนี้ก็เลยเป่งน้ำเขาเลย อันนี้คือน้ำโซลาร์เซลล์นะจ๊ะนี่แหละโทษบอนได้น้ำมันท่วมนะมันก็สิดึงง่ายกว่ากันเนาะ
เห็นหมาเห็นพ้นแล้วพี่น้อง
ป๊าดโถเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แม่เห็นบ่เห็นว่าเห็นผลแล้วจ้าถือว่าผลผลิตถั่วแล้วนี่นะดีพอสมควรดีกว่าอย่างอื่นอยู่
ชั่วแล้วพี่น้องชั่วอยู่
ชัวร์เพราะว่าลงทุนลงแฮงบ่ได้หลายปานใดเนาะบ่หลายคือข้าวโพด
ลงคุยเปลือกกระพุ้ย
นี่ใส่ปุ๋ยสองสามเทื่อ
บริฉีดยาจ้ะ ปลอดสารพิษ
แต่มันก็งามเดะ
มันได้หมาคนละเอา
คั่วบ่ยากปานใดนั่นเดะเห็นบ่
บ่อนโน้นน้ำบ่ค่อยเทิงนะแม่งเด้อ
อัน
แม่งเฮ็ดมันน้ำบ่เหาะ
ที่ถอนนี่คือสิถอนไปขายตลาดวันอาทิตย์มื้ออื่นพี่น้องเนาะโอ้ยมื้อวานนี่นะไปเลาะต้มไปเลาะขายก็บ่ได้หยังหังมื้อก่อนนะหังเห็นบ่หังก็ถอนสนหนึ่งบ่อนอีแม่อยู่นั่นแหละนะถอนแต่สนนั้นมานี่เนาะมื้อวานนี่แหละก็ถอนอีกตอนค่ำไปเลาะส่งให้เขาเจ้า เขาอยาก
ใครอยากได้ก็ว่ามาเด้อพี่น้องในกิโลละสี่สิบบาทนี่
โลละสี่สิบบาทพี่น้องเนาะ
ล่างเรียบร้อยพุ่นนะ
ครึ่งโลก็ยี่สิบบาทก็ได้หลายได้โลหนึ่งนะเต็มถุงยางหกคูณสิบสี่นั่น
โอ้มันก็หลาย
เนาะหมากมันก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่ มันเป็นหมากถั่วดินพันธุ์น้อยและก็
ดินกับมันร้อน
เดี๋ยวสิมาต่ออีกตัวหนึ่งนะสิเอาไปขายตลาดวันอาทิตย์
บ่ได้น้ำอันนี่นะกระลมทางนั้นน้ำบ่ทันเทิงมัน
และก็มีคนสั่งมาแล้วพี่น้องเนาะมีออเดอร์มาแล้วสั่งสิบกิโลจ้าอีแม่เขาเจ้าเหมามักถั่วดินซื้อมักถั่วดินแม่รุ่นนะคะ
ขอบคุณหลายๆนะจ้า
แต่เจสีอันเห็นเจสีสั่งมาเนาะแสนหาสวรรค์ว่ามีมักถั่วดินบ่สิบโลอยากได้สิบโลเนาะมื้อนี้ก็เลย
โอ้ย เยอะแยะบ่ทันมีคนจองเด้อนี่เด้
มีคนเหมาแล้วนะแม่
อ
สิบ โลก็ขอบคุณมากๆนะคะเนาะสำหรับผู้ที่อุดหนุนแม่รุนก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกว่าเก่าเด้อเนาะ
จ้า
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิถอนบักถั่วดินไปส่งเพิ่นไปส่งให้เจสีเนาะสิบกิโลนะจ๊ะ
โอ้ดินแหน่
สี่ร้อยบาทโอ้ อีแม่ยิ้มบ่หุบเลยเลยนี่ <laughs> แต่ว่ามักถั่วดินนะเลาะขายตามบ้านเฮาก็ขายง่ายอยู่แล้วพี่น้องบ่ว่าบ่มีคนปลูกยามแล้งน่ะแต่ถ้ายามฝนน่ะหลาย
แถวนี้บ่มีเด้อมีแต่ยายรุ่นเด้อ
แถวนี้มีแต่ยายรุ่นคนเดียวจ้ะ
ยามพ้นกับยายรุ่นคือเก่า
แม่นอีแม่น่ะปลูกมาตั้งแต่ใดแต่ไรแล้ว
เราบ่เคยปลูก ยายรุ่นปลูกมาหลายปีแต่ปลูกพอได้กินบ่ได้เคยปลูกหลาย
อืม หมักถั่วดินเฮานี่นะให้หนึ่งได้หลายโลเด้ ได้หลายกระสอบว่าสิซะเนาะ นี่
มื้อนี้ว่าสิเอาสองสอบหรือสามสอบนี่แหละ
เพราะว่ามันให้บักยาวๆหนึ่งเด้พี่น้องถอนตอนนี้บ่ทันได้ครึ่งขายได้เงินจักบาทแล้วแม่
มันก็ได้สองร้อยสามร้อยมันก็ได้สามร้อย
เบิ่งแน่พี่น้องห้างกระท้อนหน่อยๆนะขายได้สามร้อยแล้วเด้อ เบิดนี่สงสัยได้สามพันผมบ่จัก ว่าไป
อืม
เนาะแต่เฮาบ่ได้ใส่หน่อยดอกอีแม่เราขายเราก็ติด กิโลคักแน่พี่น้องที่เฮาไปขาย สี่หาหาขีดบ่ซาวบาท
อืม
เพราะว่าโลหนึ่งมันก็สิบขีดเนาะครึ่งโลก็ยี่สิบบาท
โอ้ยโลนึงนั่น
เราติดน้ำหนักคักแน่จ้าบ่ต้องย้านว่าแม่นและใส่หน่อยๆมันก็ขายได้เงินหลายอยู่ซั่นแหละบ่แม่นเด้อเนาะ
เต็มทั้งหู โอ้ยซื้อมา
เดี๋ยวสิเมื่อ เดี๋ยวสิเมื่อใส่ถุงให้เบิ่งเมื่อวานนี่มันค่ำมาแล้วบ่ทัน
โอ้ยให้โลหนึ่งขีดอีก
อีแม่แถมให้พร้อม
อย่าตีมันเปียก
ย่านเออย่านว่ามันเปียกน้ำ
อย่าตีมันเปียก
ย่านเขาตีว่ามันหน่อยเนาะเฮ็ดแบบสำหรับขายง่าย เมื่อวานนี่เพิ่นไปแม่มันขาดเด้ฮะอือ ตอนค่ำและสวรรค์ออกมาแล้วเราไปส่งแล้วเลยถ่ายบ่ทันซะตอนใส่ถุงเดี๋ยวมื้อนี้แหละจ้า เฮาสิขออนุญาตตั้งไว้ก่อนเด้อทุกคน
ไม่แน่มันขาด
เฮาสิไปถอนบักถั่วดินซอยแม่เฮาก่อนเนาะอย่าเว้าหลาย ไปถอนบักถั่วดินก่อนเด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้อีแม่เราสิพาเฮาถอนจักกระสอบ
บ่ได้น้ำอ้างในร่ม
สบายดีอีกรอบหนึ่งเด้อเนาะ แดดเนาะซ้ำนี่บ่ทันแดดปานใด แต่ว่าสวยกว่านี้จักหน่อยนะแดดอหลีจ้ะ
อืม ก็สิแก้ไปที่ผมได้ละ
รู้ไหมมันขาดปวดหลด
คอยดึงเฮ็ดโยนโยนโยนขึ้น
ใส่น้ำแบบนี้ก็สำบายเนาะลกง่ายอยู่
อืมล้างพร้อม
ได้ล้างน้ำ ติ่งมันหัวมันออกไปตามง่านะผู้ใดเคยโลกเคยเห็นนะสีหูเนาะพี่น้องเนาะ
งามเถอะเด้ อพี่น้องมาเด้อนี่มาขดินยายรุ่นแก่แล้วเด้อนี่เด้อ
อย่ามันขาดได้ไหม
แบบบ่ดึงแห้งบ่เดียวค่อยดึงลูดมามันก็ปวดเออดึงมาทางขางอย่าดึงตรงมาเออเอ็ดมา
แล้วมันจะหล่อเนาะ กูมันสิบ่เดือนเจ็ดว่าถอนบัดนี้
นี่ดึงเขาม้วนกันมานี่ค่อยดึงมานี่ดึงนี่
แท
มันก็ปวดเลย
น ได้แล้วนะทุกคน
เพราะว่าน้ำมันห่างกับเขาแล้วมันบ่ทันมาปานใดทันได้ล่ม
อย่าขึ้นซุปเฮาโลกานี่แหละ เตะอยู่แม่โอ้ขาดเบิดอย่าเตะเด้อ
เออ หัวหมามันก็ขาดแต่ว่ามันกะเนาะ
โอ้ย เอาเตะบาทหนึ่งอันหมากมันรุดเป็นพวงเลย เอา มีแต่ลกลกลกไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเฮาไปปิด
เชื่อมันจะเด็ดน้ำแล้วเขาก็เอาไปคิดอยู่ห่มแล้วก็เอาไป
อยู่ห่ม เขาบอกว่าบ่ให้ดึงตรงๆมันสิขาดจ้ะ
เป็นแค่ขุมันเป็น
เต็มหนาว
เบิ่งไหนจะได้มันอันขาดนะเอามือซาวๆคุมมันดึกขึ้น
เก็บเอา
ซาวๆมันพุ่งล่องเลย
เบิดมือเลยอยู่สวนนะ มื้อนี้เบิดมือสิพาอยู่แต่กับมักถั่วดินเด้อจ้า
ข้าวนกและเอาน้ำขาวยำนอกงอกแล้วบาดนี้ ขายหมากดิบบ่เบิดก็ตากแห้งไว้พี่น้อง บ่ได้ยากดอกบักถั่วดินนะบ่มีปัญหาดอกตากแห้งไว้ก็ขายได้คือเก่า
แล้วแต่หล่อน
<laughs> ตากแห้งไว้ขัวกินแห้งก็แซ่บ
อืม ตากแห้งเนาะ สั่นกะ ก็คือเราปลูกตอนนี้ตากแห้งไว้สามารถเก็บเอาเป็นแนวพันธุ์ไว้ปลูกเทื่อต่อไปก็ได้เราก็บ่ต้องซื้อ เจสซี่เพิ่นบอกว่า อันเห็นว่าเอามาให้ก็เอาหมากตึงๆในเด้อว่าซั่น ก็เลยเว้าพะโล้แล้วว่าขึ้นชื่อว่าเป็นหัวก็สิเก็บให้เบิดนั่นแหละ <laughs> เว้าเล่นเด้อค่ะ แต่มันก็ส่วนหลายเนี่ยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเด้พี่น้อง
อือ
มื้อนี้บ่มีคนมาถอนซอยเด้อเนาะบ่ได้หาไผมาซอยเลยเฮ็ดกับแม่สองคน หญ้าก็หลายหลาย งมหาหมากตัวมันขาดก่อน อันเห็นว่าถอนขายได้สองสามร้อยนี่ผู้เจ้าบ่ทันได้กินเด้นี่ พอมีแล้วก็บ่ค่อยอยากดอก ต้นหนึ่งมันก็เป็นหลายหัวแฮงดิ กำลังสิกิ่งไปกิ่งมาแล้วก็มอมแมมแล้วบัดนี้ค่ะ
โอ้ยยกไว้หลายก็ยากละ
มันบ่เห็นดอกแม่หมากมันขาด
เมื่อก็ยากแล้วเขาย่างไปย่างมามันทู่สุดเลย
เฮ็ดแบบนี้นะมันก็สิขาดหน่อยกว่าเฮาขุดเอาเด้ ขุดผัดลางเทื่อผัดเสียมไปซับมัน มุนอีก
โอ้เจ็บแอว
ป๊าดกอใหญ่อีหลีนี่เป็นตาขาดแม่
ถ้าน้ำบ่ทันเทิงอย่าดึงลูกมันมันขาด เอาพวกแช่จุ่มน้ำก่อน น้ำบ่ทันพอ ใครบ่อยากซื้อก็มาซอยได้เด้อพี่น้อง จะให้ต้มอยู่จะถ้วยสองถ้วย
ให้ต้มฟรีจ้า คันมาดึงซอยปิดซอย อ้าก็มันขาด ต้องค่อยๆเฮ็ดอะ ดึงแฮงบ่ได้มันขาดเด้ เสียผลปลูกอีกจ้า ต้องเอาให้มันคูเม็ดคูหน่วย นี่ แถวกลางมันน่ะบ่อยากฮ้อนเนาะ เห็นบ่พี่น้อง บัดแล้วเราก็หลังจากปิดแล้วเราต้องไปล้างน้ำอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ตอนนี้เราก็เฮ็ดอันนี้ไว้ก่อน แต่ส่วนเป็นคนลกไว้ให้อีแม่เลาอันน่ะสั่วไว้ทางพื้น แต่ว่าน้ำมันบ่อยากฮอดปานใดแถวนั้น ถ้าไปปิดบาดเดียว แน่ เห็นไหมคะ แล้วมันก็จะเรียงอยู่คะน้าร้อยซ้อยแบบนี้นะคะ นี่เห็นปะ นี่เด้ทุกคนดูสิ เขาก็สิกองไว้ตามคะน้าแบบนี้
หาโลกบอลเมืองหักก่อน
นี่ บัดแล้วก็ เอาล้อแดงมาใส่เนาะ อยู่ไปห่มไปนั่งปิดอยู่ห่มมึงเนี่ย หมากกำลังแก่พอดีกินเลย เห็นละอ่อนซ้อนบ่ ขายถึกๆเนาะ ยี่สิบบาทก็กินได้ตั้งสองอิ่มพุ่น
หาตั้งสองหน่วยมันจักหน่วยเลย บางอันก็บ่ค่อยดกเลย บางอันอืม ร้อนแน่บ่แน่นอนนั่นแหละ เขาขายให้เขาบ่เศร้าเขาสิดินอ๋อเห็นบ่เขาซื้อเขาเขาน่ะ โลกเอาของสิดินมาเลยนะสิดินมันมันตกหักเขาเขาเดี๋ยวล่างเรียบร้อยเฮ็ดสิได้โลนึงซื้อของเขาได้สิดินก็บ่
แดดนะทุกคนขออภัยที่เราปิดหน้าปิดตา นี่ เดี๋ยวซอยสิไปปิดยูโฮมนะ แต่ว่าต้องลกอีกก่อน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทุกขั้นตอนเลยค่ะ มือนี้สิอยู่สวนเบิดมือนะ นี่ หลังสู่ฟ้านาสู่ดินได้พี่น้องเอ้ยหนาว่าหนาดำสิว่ายังไงสนะ
หลอนแน่บ่แลนอนนั่นแหละ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวขออนุญาตลาก่อนเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขูสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ๊อบแป๊บสวันเด้อพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะไปแล้วสบายด
สบายดีพี่น้อง
ี
รอนแน่บ่แลนอนขี้ดินก็เอาโลด มันจังนัก